ที่เขาให้ดูก่อนก็ดูก่อนลูกไม่ใช่ว่าตัดสินใจเลยเอาดูเลือกตัวไหนชอบตัวไหน แต่เพราะว่าเอาตัวถูกอะลูก เอาตัวถูกอะ
ก็ 180เหมือนกัน
เหรอ โอ้ย เอาตัวไหน
ลังเลระหว่างสติทกับดาร์คเวเดอร์
เอาเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเอาตัวเดียวนะ ให้ตัวเดียวนะวันนี้นะ ไม่ไหวแล้วพ่อ หมดงบแล้ว <laughs>
เอาอันไหน
เอาที่ไปเลือกหน่อย
หรือดาร์คเวเดอร์
ชอบอันไหนมากกว่ากัน ก็เอาทั้งคู่เลย
อะไร
ไม่ให้
รู้ว่าตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวพอแล้ว ยังไงนะลูก
อยากสองตัว
ตัวละ180ถ้าสองตัวเหลือ300ครับลดไป60 บาทครับ
ลดลงไป60 บาท
เป็นเกายังไม่ เป็นเกาซื้อของไม่ต่อเลยลูกก็ต้องต่อก่อนตัวซื้อของแล้วไม่ต่อสักทีเลย
นี่เขาต่อให้แล้วนะ
โอ้ยเนาะ
เขาลดให้แล้วเนี่ย
เอายังไง
เอาสองตัวคุ้มกว่า
โอ้ย เบิดความสิเบาแล้ว กันเกาเดินไอ้นั่งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อไปหาอะไรกินก่อน โอเคไหม
ดาร์คเวเดอร์ผมอยู่กับใคร
เอออยู่กับใครมากี่คนอ่ะก็อยู่แค่นี้แหละ โอเคนะ ครับ